สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคนในการเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์กันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะการเป็นฟรีแลนซ์ web developer ก็คือเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์นะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอาสิ่งที่ผมบอกในวิดีโอนี้ไปประยุกต์ใช้กับทุกสายงานนะครับจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรก็ตามทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ผมจะมาเริ่มเลยนะครับผมซึ่งการเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นชีวิตที่แน่นอนหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันอิสระอะไรอย่างนี้ใช่ปะนะครับก็ใช่มันก็อิสระนะครับทำงานเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะมีจุดที่ยากที่สุดเลยนะผมคิดว่ายากที่สุดเลยก็คือการหาลูกค้าคนแรกนะครับผมซึ่งหลายคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เรามีลูกค้าคนแรกได้ใช่ไหมครับจริงๆก็ไม่ยากนะครับแต่ทุกคนเนี่ยจะต้องลงมือทำแล้วก็มีความอดทนนะครับผมแน่นอนว่าการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการลูกค้าใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีคนรู้จักเราใช่ไหมนะครับการที่คนรู้จักเราเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานนะครับทำงานดีนะครับส่งงานตรงเวลานะครับคุยรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นการบอกปากต่อปากนะครับแล้วทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับก็ตรงนี้ครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการหาลูกค้าเนี่ยนะครับผมจะไล่ทีละ step เลยนะครับว่าเราจะเริ่มยังไงก่อนนะครับอ่ะตรงนี้อยากให้ทุกคนเอาปากกามาจดเลยนะนะครับหรือว่าเขียนบันทึกไว้นะครับในโทรศัพท์อะไรก็ตามนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นหัวข้อที่ผมจะ list ให้ทุกคนนะครับและให้ทุกคนเนี่ยไปทำตามขั้นตอนนี้เลยนะฮะ อ่ะเรื่องแรกนะครับมาพูดเรื่องแรกก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันนะครับนั่นก็คือเราจะต้องค้นหาตัวเองก่อนนะครับ หลายคนเนี่ยอยากเป็นฟรีแลนซ์แต่บางคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องค้นหาตัวเองก่อนแต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความรู้แล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอยากจะเป็นฟรีแลนซ์ด้านไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นฟรีแลนซ์โปรแกรมเมอร์ใช่ไหมอ่ะเขียนโปรแกรมพัฒนาเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะครับเรารู้แล้วว่าตัวเองชอบด้านนี้ใช่ไหมฮะเป็นสิ่งที่เราถนัดมากที่สุดนะครับเราก็เริ่มนะครับฝึกฝนทักษะตรงนี้ให้เราเนี่ยเชี่ยวชาญนะครับผมแล้วในการเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบ่งงานไปอีกนะนะครับบางคนชอบทำหน้าเว็บอะไรเงี้ยอ่ะเราอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ที่รับทำหน้าเว็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะในส่วนของ front end นะครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้ชอบ front end แต่ชอบเป็นการเขียนระบบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะรับงานแบบนั้นนะครับเนี่ยมันก็จะมีแยกไปอีกคืออยากให้ทุกคนหาตัวตนของตัวเองให้เจอก่อนนะครับว่าเราอยากจะรับงานแบบไหนนะครับหรือเราอาจจะชอบแบบทำทั้งคู่เลย front end back end อะไรเงี้ยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าหาจุดแข็งจุดขายของเราให้เจอนะครับผมแล้วให้เราเนี่ยโฟกัสไปที่ตรงนั้นนะครับผมถ้าเราชอบทำหน้าเว็บก็คือโฟกัสเรื่องนั้นไปเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะสมมุติว่าทุกคนอ่ะอยากจะไปรับทำ back end อะไรบ้างคือทุกคนก็ประกาศได้ว่าเออผมก็รับทำนู้นทำนี้คือก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับทุกคนนั่นก็คือหาตัวเองให้เจอนะครับหาจุดแข็งจุดขายของตัวเองให้เจอว่า เราอยากไปรับงานในส่วนไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบ่งแบบ ไปอีกเยอะมากอ่ะ อ่ะ ก็ไปดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ โอเค ถัดจากเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการค้นหาตัวเองให้เจอนะฮะ เรื่องที่สองนะครับทุกคน นั่นก็คือทุกคนจะต้องมีผลงานหรือว่ามี portfolio นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผลงานหลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ผมยังไม่มีลูกค้าเลย แล้วผมจะมีผลงานได้ไงนะครับ จริงๆอ่ะผลงานเนี่ยผมจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นผลงานที่คนมาจ้างเราเสมอนะนะครับ อาจจะเป็นผลงานที่เราเนี่ยอยากจะทำขึ้นมา เพราะว่าแน่นอนในการที่เริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่มีลูกค้าใช่ไหม เราก็จะต้องมีผลงานเป็นผลงานที่เราทำขึ้นมาเองอะเพื่อให้ผลงานเนี่ยมีใน portfolio นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีใครมาจ้างนะครับก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะทำผลงานที่เราจะรับเป็นฟรีแลนซ์นะครับ อย่างเช่นอ่ะสมมุติทุกคนอยากจะเป็น web developer ที่ทำหน้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดยังไม่มีลูกค้า เราก็ทำหน้าเว็บที่เราอยากให้เป็นผลงานเราอะทำขึ้นมา แล้วก็เอาใส่ในพอร์ตนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือต้องทำอะนะครับ ต่อให้ยังไม่มีคนมาจ้างก็ต้องมีผลงานที่เราแบบเออให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยเราทำลักษณะแบบนี้นะ งานที่เรารับอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีลูกค้าจริงๆนะครับ มีคนมาจ้างงานจริงๆเราขึ้นมา แล้วเรามัวแต่รอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีลูกค้า เราจะได้ทำงานสักทีอะไรเงี้ย อย่างนั้นมันก็จะเหมือนกับโอกาสมันก็หายไปเลยนะครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนสร้างผลงาน คือคิดเองทำเองอะหรือว่าหาตัวอย่าง คือมันมีเยอะมากครับ หาตัวอย่างเว็บไซต์หรือว่าอะไรก็ลองสร้างขึ้นมาดูนะครับ ระหว่างแบบมันยังไม่มีลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ย คือช่วงแรกอะต้องทำอย่างนั้นก่อน เพราะว่ามันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าแสดงทักษะของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ portfolio ของเราเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะสร้างยังไงใช่ไหมครับ จริงๆก็ง่ายมากครับ ทุกคนเห็นไหมทุกวันนี้มีโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายนะครับ YouTube Facebook หรือเว็บไซต์อะไรเงี้ย คือทุกคนสามารถที่จะเปิดขึ้นมาแล้วก็อัปเดตผลงานที่ทุกคนทำอะนะครับ แต่ก่อนผมก็ทำอย่างนี้นะครับ ช่วงแรกนะก็ทำทำสร้างตัวตนสร้างผลงานขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะครับ อันนี้สำคัญมาก หลายคนก็น่าจะรู้อยู่ แต่ว่าหลายคนเนี่ยมักจะท้อไวเกินไปนะ อันนี้ผมผมอยากจะบอกทุกคนว่าการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแน่นอนนะครับ มันจะต้องอดทนนะ ก่อนที่เราจะมีลูกค้ามีอะไร คือผมไม่แนะนำว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยทำงานประจำอยู่อะแล้วทุกคนจะออกมารับงานฟรีแลนซ์เองเลยคือ แล้วยังไม่มีลูกค้ายังไม่รู้จะหายังไงอะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำว่าให้ทุกคนออกมาทำนะ คือให้ค่อยๆสร้างไปก่อนนะครับ หรือถ้าน้องๆนะครับกำลังเรียนอยู่อะไรคือตรงนี้ดีมากเลย เพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้แบบมีความรับผิดชอบอะไรสูงนะครับ ก็เฉพาะเรื่องเรียนเนี่ยจริงๆ พี่ว่าถ้าเราสามารถแบ่งเวลามาได้อะค่อยๆมาสร้างตัวตน ถ้าเรารู้ตัวนะว่าเราอยากจะแบบเรียนจบมาเราไม่อยากไปทำงานในบริษัทอะไรเงี้ย เราอยากจะมารับงานเองทำอะไรเองเป็นนายตัวเองอะไรเงี้ย คือก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มสร้างเลยตั้งแต่ตอนนี้ครับ อย่างเช่นน้องๆผมเห็นเยอะมากแบบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรเงี้ย คือค่อยๆทำไปนะครับ เพราะว่ามันจะต้องอาศัยระยะเวลาเช่นเดียวกัน กว่าคนจะมาเห็นเรา กว่าคนจะรู้จักเราอะไรเงี้ย ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ แต่เชื่อพี่นะครับว่ายังไงมันก็ต้องมีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ย อัปเดตตัวเองตลอด อัปเดตความรู้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องตรงนี้ทีหลังนะ เรื่องของแบบว่าถ้าเกิดเราอยากให้คนรู้จักเราเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือผ่านมาสองเรื่องแล้วใช่ไหมก็คือค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็ การสร้างอ่า portfolio ออนไลน์นะครับ ก็ตรงนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูเรื่องต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือการทำให้คนรู้จักเรานะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีลูกค้านะครับเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะต้องสร้างตัวตนถูกป่ะนะครับ แล้วทุกวันเนี่ยมันมันไม่ได้ยากแล้วอะนะครับ เรามี Facebook มี ไลน์ มี YouTube มีอะไรเงี้ย คือโซเชียลมีเดียใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ใช้แบบเอาไว้อัพ status อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าเราจะทำงานนะครับ เราจะต้องจริงจัง เพราะว่ามันคืองานเรา มันคืออาชีพเราใช่ไหม ดังนั้นเราจะต้องทำให้คนรู้จักเรา สร้างตัวตนให้คนรู้จักนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนอาจจะเปิดเพจ Facebook นะครับ เปิดเว็บไซต์นะครับ เขียนบล็อกอะไรแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยว่าทุกคนอาจจะเริ่มจากการเขียนบล็อกก่อนก็ได้นะครับ คือให้ความรู้ในเรื่องที่เรารู้อะอะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้คนรู้จักเรา เขียนบล็อกเนี่ยคือมันมีหลายแพลตฟอร์มเลยที่เราสามารถเขียนได้นะครับ Medium อะไรเงี้ย Blockdit Facebook อะไรเงี้ย คือมีหลายแพลตฟอร์มมากนะครับ แล้ววิธีการก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนก็แค่แบบอาจจะให้ความรู้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือผมอยากให้ทุกคนไปสังเกตเพจต่างๆอ่ะที่เขาแบบมีคนติดตามเยอะอะไรเงี้ย เราไปดูเทคนิควิธีการที่เขาเนี่ยโพสต์หรือว่าทำคอนเทนต์นะครับ เราก็จะเห็นว่าแต่ละเพจเนี่ยแน่นอนเขาก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้อันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าความรู้เนี่ยยังไงคนมันก็อยากรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องอะไรก็ตามนะครับ พอมันเป็นเรื่องที่คนอยากรู้ปุ๊บเขาก็จะแชร์ใช่ไหมนะครับ พอแชร์ไปอ่ะคนเห็นเพจเราเขามากดไลค์อะไรเงี้ย ก็ได้รู้จักเราว่าเออเราทำอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็นี่แหละนะครับ นี่คือความสำคัญของการทำบล็อกหรือว่าเขียนบทความนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยรู้จักเราว่าเราทำอะไรนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นการให้ความรู้มอบคุณค่าให้กับคนอื่นนั่นเองนะครับผม ตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับทุกคนถัดจากเรื่องของการสร้างตัวตนใช่ไหมฮะ การเขียนบล็อกอะไรพวกนี้นะครับให้คนรู้จักเรานะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการฝากประวัติของเรานะครับที่เว็บไซต์ Freelance Bay นั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้นะนะครับ อ่ะก็นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บไซต์ Freelance Bay อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมฟรีแลนซ์คุณภาพนะครับ ค้นพบฟรีแลนซ์ที่ถูกใจจากศูนย์รวมฟรีแลนซ์คุณภาพตัวจริง เพื่อให้ธุรกิจของคุณก้าวไปอย่างกับติดปีกบินนะครับผม อ่า นี่ฮะ ก็มากรอกข้อมูลนะครับ อ่า หรือว่าเนี่ยเราเราจะลงผลงานอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยลองลองมาดูนะ หาฟรีแลนซ์นะครับ คลิกมาที่เมนูนี้เห็นปะเนี่ยจะมีเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนควรมาลงไว้เว้ยนะฮะ เชื่อผมนะฮะว่ามาลงไว้เถอะดีกว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรสักทีอะนะครับ เนี่ยก็มีคนมาลงเยอะคือไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะมีคนสนใจเราหรอ คืออย่าเพิ่งคิดไปก่อน คือมาทำก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยมันจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะได้หรือเปล่า คืออยากให้ทำก่อนเห็นไหมนะครับ คือแน่นอนว่าอะไรที่เราลงมือทำอ่ะยังไงยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะเกินไปอ่ะ ถ้าเราตั้งใจแล้วอยากจะเป็นตรงนี้ก็คือต้องลงมือทำนะครับ อ่ะก็มานี่ครับที่เว็บไซต์ Freelance Bay นะ ก็เราลงงานที่เราต้องการอะไรเงี้ย สร้างประวัติสร้างตัวตนขึ้นมานะครับ อ่ะตามนี้นะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกเว็บไซต์หนึ่งครับทุกคนก็คือ fastwork dot co นะ ซึ่ง เว็บไซต์นี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถมาลงงานได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่อยากจะเป็นผู้ว่าจ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถมาค้นหาฟรีแลนซ์ในเว็บไซต์นี้ได้ แต่รู้สึกว่าเว็บไซต์นี้มันจะต้องมียืนยันอายุอะไรพวกเนี้ย น่าจะต้อง สิบแปด ขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ แนะนำว่าใครที่อายุถึงก็มาลงไว้ในนี้นะนะครับ คือเราควรเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงอ่ะ เออ มีข้อมูลเราหลายๆที่ยังดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่มีที่ไหนเลยอะไรเงี้ยนะ ก็อยากให้ทุกคนมาลงไว้นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งที่ผมก็เคยลงงานไว้เหมือนกันนะนะครับ สมัยแรกๆเลยนะฮะ เนี่ย ก็อยู่มานานแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าเนี่ยเห็นไหม ก็มีฟรีแลนซ์เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถมาลงเห็นไหม ก็มาดูเนี่ยตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ หลังจากทุกคนรู้แล้วว่าประมาณนี้นะ ในการที่เราจะเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์ได้นะครับ จริงๆมันก็มีแค่นี้แหละ คือไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือเรื่องของเวลาครับ อ่า ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกท้อ เพราะว่าแบบโอ้โห กว่าจะได้งาน กว่าจะมีลูกค้ากว่าอะไร คือแน่นอนว่าอะไรเพิ่งเริ่มต้นนะครับ มันก็ยากเสมอนะครับ เหมือนผมทำ YouTube อะไรเงี้ย เหมือนผมเริ่มต้นน่ะ ผมเข้าใจดีความรู้สึกนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าท้อนะนะครับ คือเราต้องพยายามอะ พยายามแบบทำให้มันได้อะ ทุกวิธีเราคิดอะไรออกเราก็จงทำนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเนี่ย อย่างเช่นทุกวันเนี่ยคนไทยเราใช้ Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็ควรโพสต์ควรอะไรว่าเออทุกคนรับทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือผมก็เริ่มมาอย่างนั้นเลยนะครับ พอเพื่อนหรือว่าญาติหรืออะไรใครมาเห็นเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเออเรารับทำนะอะไรแบบนี้นะครับ คือมันมันมีช่องทางมีวิธีการเยอะมากอ่ะ มันอยู่ที่ทุกคนว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ คือวิธีการไหนก็ได้ ทุกคนแค่ต้องใช้เวลาแค่นั้นเอง ก็อยากให้ทุกคนนะครับสู้นะนะครับ แล้วจำไว้เสมอว่าอะไรก็ตามมันใช้เวลานะครับ คือผมไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่ทุกคนจะมีลูกค้าคนแรก คือมันก็อยู่ที่ตัวทุกคนเองว่าทุกคนเนี่ยจะพยายามที่จะมุ่งมั่นทุ่มเทสร้างตัวตนของทุกคนขนาดไหนนะครับ คือมันใช้เวลาก็อยากให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นวิดีโอที่ผมอยากจะมาแนะนำในการเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ คือทุกคนน่ะทำได้นะ ทุกคนอยากจะเป็นอะไรทุกคนทำได้ แต่ทุกคนต้องมีความอดทนเนี่ย ผมพยายามย้ำเรื่องนี้เสมอ คือมันไม่ได้มีอะไรยาก คือช่วงแรกอะจำไว้เลย ผมพูดเสมอ <laughs> นะฮะ คือช่วงแรกอะมันยากเสมอแต่ทุกคนจะต้องอดทนครับ ดังนั้นถ้าทุกคนมีความมุ่งมั่นนะครับ ว่าทุกคนอยากจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นฟรีแลนซ์ เป็นนู่นเป็นนี่นะครับ ทุกคนก็ต้องอดทน แล้วก็มุ่งมั่นทำงานของทุกคนให้มันไปถึงฝันน่ะที่ทุกคนต้องการ ที่ทุกคนปรารถนานะครับ ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่าทุกคนทำได้ทุกอย่างนะครับ แค่ทุกคนจะต้องเริ่มวันนี้ แล้วมุ่งมั่นทุ่มเทอดทน ก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ